สั่งกักตัวตำรวจ เจ็ด นาย หลังเข้าจับหนุ่มป่วยโควิดหนีจากโรงพยาบาล วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะนี้พันตำรวจเอกณรงค์ลักษณะวิมล ผู้กำกับการสภ.เมืองกระบี่ ได้มีคำสั่งที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการกักตัวข้าราชการตำรวจป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยระบุในหนังสือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางตำรวจได้เข้าไปช่วยสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ทีมแพทย์ในการรับตัวผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เป็นชายอายุ ยี่สิบ ปี บ้านอยู่ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรัง ที่หนีออกจากโรงพยาบาลกระบี่ ที่บริเวณสถานี บขส.กระบี่ และเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้การดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อ จึงขอกักตัวข้าราชการตำรวจ โดยการแยกกักตัวดูอาการที่บ้านพัก และสังเกตอาการทางเดินหายใจทุกวัน รวม สิบสี่ วัน รวมทั้งหมด เจ็ด นาย มีระดับร้อยตำรวจเอก สอง นาย ดาบตรีและสิบตำรวจโท ห้า นาย สังกัดฝ่ายป้องกันและปราบปราม และให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดสำหรับจังหวัดกระบี่ ขณะนี้มียอดผู้ป่วยสะสมจำนวน เจ็ด คน โดยรักษาหายแล้ว หนึ่ง คน และอยู่โรงพยาบาลยังรักษาตัวอีก หก คน และมีผู้ป่วยรอผลอีก ยี่สิบหก ราย